รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คาชาพา Alright คาชาพากูจะตามไปดู อยู่ที่ไหนก็จะบินไปซุ่มเรื่องราวก็เป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปดูเพียงแค่ศรัทธาเออ พวกเราก็กลับมาเออเปิดประวัติของคุณดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาเออ คาชาพาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคาชาพาพาไปดู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สร้างมานานกี่ปีแล้วครับ
สร้างก่อนกรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปี
โอ้โห ถามจริงๆเคยรู้จักว่าเจ้าแม่สร้อยดอกหมากคือใคร
คนไข้รูดให้สองล้าน
ว้าย ถูกรางวัลที่หนึ่งกี่ใบ
สิบแปดล้านนะครับพี่มดดำ
สิบแปดล้านบาท
คืนนั้นนะเขาเห็นเป็นเหมือนกับว่าผู้หญิงอะมายืนอยู่ตรงปลายเตียงเขา
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ตามคชาพาไปดูครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอยุธยาและแน่นอนผู้ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้
คุณพลอย
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับคุณพลอย
แน่นอนเราเห็นละครของคุณตอนนี้ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้คือ
เอ่อดงพญาเย็น
ดงพญาเย็น
เออดงพญาเย็น
ถ่ายกันมากี่ปีฮะ
ถ่ายกันประมาณปีกว่า
ปีกว่า
ยังไม่เสร็จเลยครับตอนนี้
นี่มันจะเข้าสู่เทศกาลวาเลนไทน์เทศกาลแห่งความรัก
ครับ
ตัวฉันเองผู้ซึ่งไม่มีความรักเลยไม่รู้ฉันไปไหว้พระมาทั่วสารทิศพม่าก็ไปมาแล้วฮ่องกงไปผูกด้ายแดงผูกจนแบบโอ้ยไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
ความรักเจ๊นี่เปรียบเสมือนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง เอาตรงถูกไหมอยากแบบว่ายั่งยืนไหม
อยากยั่งยืน
มีคู่รักเออความรักเป็นไงคุณพลอยเอาตรงตอนนี้
ตอนนี้ก็มีคุยคุยบ้างครับคุยคุยเรื่อยๆคือพอคุยไปเดี๋ยวก็มีปัญหาทะเลาะนู่นทะเลาะนี่ตลอดจะไม่ไม่ไม่ค่อย success เท่าไหร่
จริงไหมมีแฟนนี่ไม่ค่อยมาลาดพร้าวสิบแปด แล้วรู้หรือเปล่าว่าที่อยุธยาเนี่ยวัดพนัญเชิงเนี่ยเขามีศาลศาลหนึ่งที่ต้องบอกว่าขอเรื่องความรัก แม่นมากเจ๊ชื่อศาลว่าศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากครับเจ๊ครับ
เหรอ
ใช่ครับเจ๊ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าที่เราเจอแดดกันจริงๆอย่างเงี้ยไม่กลัวเลยจริงๆฮะ
ใช่ครับ
เพราะนี่คุณโจเรน่าพลัส
ครับ
เขาบอกว่าตัวเนี้ยแม้คุณแต่งหน้าแล้วมันสามารถเติมได้ในระหว่างวันคุณแจ็คคุณแต่งหน้าใช่ไหมคุณเติมไปได้เลย
ครับแม่
คุณเติมไปได้ตบไปได้เลยอย่างนี้เลยนี่มันเข้าไปแล้วจริงๆแล้วใช้จริง
หน้าหน้านุ่มด้วยอันไหนลองหอมแม่นี่
เขินจริง
ถ้าพูดถึงวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดพนัญเชิงนั้นถือเป็นอีกหนึ่งวัดที่หลายต่อหลายคนต้องมากราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดแต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าองค์หลวงพ่อโตและวัดแห่งนี้นั้นถูกสร้างขึ้นมาด้วยเหตุใด
และแน่นอนครับว่าวันนี้เราอยู่โอ้โหพระที่อยู่ข้างหลังนี้
ก็คือหลวงพ่อโตนะฮะคนส่วนใหญ่มาไหว้ก็คือมาขอพรช่วงในวันปีใหม่หรือใครมาอยุธยาก็มากราบแต่สิ่งสำคัญครับเจ๊ครับเขาบอกว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมนะครับเกี่ยวกับความรัก
ที่นี่
ใช่ครับเจ๊ครับ
ต้องขอนมัสการพระคุณเจ้าครับช่วยเล่าประวัติให้ฟังหน่อยครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ประวัติวัดพนัญเชิงก็จะมีบุคคลสำคัญสองท่านของทางวัดก็คือพระเจ้าใส่น้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมากตามประวัติโดยย่อก็คือพระเจ้ากรุงจีนท่านต้องการที่จะยกธิดาบุตรบุญธรรมให้เจ้าชายแสนน้ำผึ้งก็ส่งพระราชสารมาให้พระองค์เสด็จไปรับ พระองค์ก็เสด็จไปรับทางเรือพอไปถึงกรุงจีนแล้วพระเจ้ากรุงจีนท่านจะทดสอบว่าพระเจ้าแสนน้ำผึ้งเนี่ย มีบุญญาธิการจริงหรือไม่ก็ทรงให้ประทับที่อ่าวนาคและอ่าวเสือก่อนแต่พอพอช่วงกลางคืนเนี่ยก็ปรากฏว่า คนที่ไปไปคอยสังเกตการก็ได้ยินเสียงเทพยดาเนี่ยบันดาลดุริยางค์ดนตรีขึ้นนะจนทำให้พระเจ้ากรุงจีนนี่เกิด ความเชื่อมั่นแล้วก็ส่ง เรือไปรับเสด็จให้เข้าไปแล้วก็ จัดการอภิเษกสมรสระหว่างพระเจ้า สายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมากหลังจากนั้นพระเจ้าสายน้ำผึ้งก็เสด็จกลับมายังกรุงอโยธยาของเราเนี่ยแล้วก็ให้พระนางสร้อยดอกหมากในประทับอยู่ในเรือพระที่นั่งก่อน เพื่อที่พระองค์จะได้มาตะเตรียมสถานที่รับเสด็จให้สมพระเกียรติแต่ว่าพระนางสร้อยดอกหมากนั้นทรงน้อยพระทัยคิดว่าเจ้าชายสายน้ำผึ้งเนี่ยไม่รักพระนางแล้ว นะจนทำให้พระเจ้าสายน้ำผึ้งเนี่ยต้องเชิญเสด็จขึ้นด้วยพระองค์เองพระนางสร้อยดอกหมากก็ยังน้อยพระทัยอยู่ พระเจ้าแสนน้ำผึ้งท่านก็ตัดหยอกล้อไปว่าถ้าไม่ขึ้นก็ประทับอยู่ในเรือนี่แหละเขาพูดพูดเล่นๆน่ะ แต่ทำให้พระนางสร้อยดอกหมากนั้นท่านคิดว่าพระองค์พูดจริง
น้อยใจ
น้อยใจตามประวัติเขาว่าพระองค์เนี่ยทรงกั้นพระทัยสิ้นพระชนในเรือ
แม้จะไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่ตามหนังสือพงศาวดารเหนือ กล่าวไว้ว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้างและพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง ซึ่งพระเจ้าสายน้ำผึ้งกษัตริย์ผู้ครองกรุงอโยธยาได้สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานให้กับพระนางสร้อยดอกหมากพระมเหสีของพระองค์
หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว พระเจ้าแสนน้ำผึ้งก็อัญเชิญพระสรีระศพมาถวายพระเพลิงบริเวณนี้
ครับ
หลังจากถวายพระเพลิงเสร็จแล้วก็พระองค์ก็ดำริให้สร้างวัด พระเจ้าพระนางเชิงนะหรือหรือแล้วก็สร้างพระพุทธรูปก็คือองค์หลวงพ่อโต
สร้างมานานกี่ปีแล้วครับอันนี้
หก สร้างก่อนกรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปีถ้าปัจจุบันนี้ก็
โอ้โห
หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี
โอ้โห
ตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดทรงสร้างไว้ก็เพื่อให้บรรดาพุทธศาสนิกชนได้เป็นพุทธานุสติเราจะ มีความเจริญรุ่งเรืองได้ถ้าเราประพฤติตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ ท่านตรัสพระธรรมคำสั่งสอนไว้ถ้าเราประพฤติได้ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแน่นอน
สาธุ
และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่คุณมดดำคุณแจ็คและคุณพลอยได้รับรู้เรื่องราวความเป็นมาของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากอย่างจริงจัง และเมื่อเข้ามาถึงบริเวณศาลเจ้าเราจะได้พบกับผู้คนที่มากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่กันอย่างไม่ขาดสายส่วนเรื่องราวของพลังความศรัทธาต่อองค์เจ้าแม่ที่มีมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนั้นจะเป็นอย่างไร เราก็คงจะให้คุณเอ๋ผู้ดูแลศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากมากว่า ยี่สิบ ปีเป็นผู้เล่าเรื่องราวให้เราได้รับทราบกันครับ
มาถึงตรงนี้นี่คือ เจ้านางสร้อยดอกหมากเขามีกฎห้ามอะไรบ้างครับศาลแห่งนี้ห้ามผู้ชายจับตัวเจ้าแม่นี่จริงไหมฮะ
องค์ข้างบนค่ะ
ข้างบน
นั่นมันคือห้ามผู้ชายไปถูกเนื้อต้องตัวองค์ท่าน
ผู้ชายห้ามแตะต้องถ้าคุณเป็นเพศชายหมวกคุณนี้คุณจะเป็น แอล จี บี ที คิว หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ตัวพี่เองเป็นคนจังหวัด
อืม
อยุธยาค่ะ
อยุธยาอยู่ที่อำเภอไหน
อำเภอบางไทรค่ะ
แน่นอนถ้างั้นอย่างแรกเรามาถึงกันแล้วเห็นเขาบอกว่าตรงนี้แหละจะเป็นจุดเอาผู้ชายยังแตะตรงนี้ได้จะต้องทำอะไรบ้างครับไหนบอก
ครับ
ก็ปิดทองก่อนค่ะ
นะ ปิดทององค์ไหน
อืมทองก่อน
จุดแรกคือปิดทององค์กลางก่อนองค์กลางคือองค์จำลองพระแม่สร้อยดอกหมากค่ะ
ปิดทององค์กลาง ตรงไหนที่แบบว่าเหมาะกับว่า
มีค่ะฐานเลยค่ะ
อ๋อฐานคือการงานถ้าสมมติ
ใช่แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะนี่ค่ะมั่นคง
เราต้องการความมั่นคงทำไมจะต้องเป็นสมออันนี้เพราะอะไรฮะ
สมอเรือเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนจีนคนไทยเขาก็จะมีแบบเนี่ยเกี่ยวกับพวกค้าขายไงคะ
อืมต้องเป็นรูปเรือ
เออ ใช่แล้วก็ควรปิดทองสมอเรือการงานได้ไหลลื่นจากปิดทองสมอเรือแผ่นหนึ่ง
นี่เขาเชื่อว่าเป็นเป็นสมอเรือของ
ของพระแม่สร้อยดอกหมาก
อ๋ออันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะเนี่ยสมอเก่าแก่ เมื่อก่อนอยู่คนต้นโพหน้าวัดแล้วเขาอัญเชิญเข้ามาตอนที่ว่าสร้างองค์จำลองนี้เสร็จเมื่อปีสองห้าสี่สี่
อืม
แล้วตั้งแต่ที่พี่เอ๋มาทำงานที่นี่พี่เอ๋เคยเจอปาฏิหาริย์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าแม่บ้างไหมครับ
พี่เอ๋ขอพรทุกอย่างก็สมหวังนะคะ
สมหวังเกือบทุกอย่างเลย
ค่ะใช่เรื่องครอบครัวเราเรื่องสุขภาพไอ้พวกนี้ค่ะ
ครอบครัว
แต่เขาบอกว่าอยากจะรู้ว่า เจ้าแม่จะช่วยหรือไม่ช่วยเขาบอกว่าจะต้องไปดูเซียมซีแล้วพี่เอ๋เนี่ยแหละจะเป็นคนอ่านเซียมซีให้เรา
เอาเหรอ
ว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงไปเอาเซนส์เหล่านี้มาได้ยังไงฮะ
ไม่มีเลยค่ะความรู้เท่าหางอึ่งก็อ่านตามคำแปลค่ะ
ก็ตั้งใจอธิษฐานแล้วก็เขย่าเซียมซี
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน
เชิญค่ะเชิญค่ะชั้นสองเลยค่ะ
นะครับ อันนี้คือองค์จริงใช่ไหมฮะ
องค์จริงค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งกี่ใบ
สิบแปดล้านนะครับพี่มดดำ
สิบแปดล้านบาท
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้